それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。
โอไฮโอโอจิจิสมะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็ อยู่กับ JN Gamer เนาะ เราจะไม่ เราไม่ได้จะมาเล่นเกมหรือ cast เกมอะไรนะคะ ก็วันนี้แค่อยากจะมาโปรโมทเฟซตัวเองเนาะ อืม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยเนาะ ก็อย่าลืม อ่า ขอเป็นเพื่อนด้วยล่ะ นี่นะคะเฟซตัวเองเนาะ นี่ ก็ถ้าเกิดว่าเจนไม่รับนะคะ ก็แชทมาทางส่วนทางเอ่อ เฟซเฟซนี้ก็ได้นะ แล้วก็แบบ เอ่อ บอกว่า ถ้าอยากให้เจนรับนะ ก็บอกว่าเอ่อ เขียนมาเลยว่า JN Gamer แค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็รับเองนั่นแหละ ก็แล้วแต่นะ ก็คือจะรับคนที่มาจากช่องเนาะ <laughs> นี่นะคะ ถามว่าเรื่องนี้นะคะ เรื่องอะไร เป็นเรื่อง ชื่อว่าเมื่อ เมื่อสาววาย เออ เมื่อสาววายกลายเป็นสาวสุดฮอตนะคะ เรื่องนี้บอกเลยว่าหนุกมาก แต่ว่ามันออกมาแค่สี่ตอนเนาะ อืม อันนี้ฝึกวาดรูปค่ะ ไม่สวยเท่าไหร่อ่ะ แต่ตอนนี้ขี้เกียจทำนะ ไม่วาดแม่งนะ แล้วก็จะมาโปรโมท ไอ จี ด้วยเนาะ ไอ จี นะคะ ชื่อนี่ underscore แล้วก็ปิยวดีนะคะ อันนี้คือ ไอ จี ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่อยู่เพื่อนก็ พุ่งขึ้นมา ก่อนนะ โอเคนะคะ ก็วันนี้จะมาโปรโมทเฟซแค่นี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ก็ สุขสันต์วันHalloweenนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ สุขสันต์วันHalloween